อ๋อสวัสดีครับผม พบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวคืนนี้หน่อยบ้านสวนฟาร์มสิพาอั่น ไปหาแมงขนุนใหญ่ครับ แมงขนุนใหญ่กำลังออกครับตอนนี้ครับ ฝนตก มื้อนี้ก็ ไปข่าวว่าฝนสิเข้าเที่ยงคืนครับ เที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละจักมันสิเข้าจักทุ่มจักยามครับหัก ฟ้าเพิ่นแลบๆอยู่ครับ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆฟ้าเพิ่นก็ได้แลบๆๆเข้ามาเรื่อยๆเอาก่อนฝนสิตกกัน เดี๋ยวหน่อยบ้านสวนฟาร์มสิพาไปหาแมงขนุนใหญ่ครับ ไปลุยกันเลยครับไป เอาครับ ไม้สาวยาวๆครับ เอามาไว้สอยครับ อยู่ตามต้นไม้ครับ ต้นไม้ต้นมะขามนี่ครับแต่ว่ามันอยากอยู่สูงเนี่ยครับ ต้องหาสองยามกลางคืนครับ ยามกลางเว้นมัน มันลงหูครับ ยามกลางเว้นมัน ขุด ขุดหลุมครับลงหูครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ โอ้มืดเนาะ เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งครับ ตกแล้วครับ ครับ ครับแมงขนุนใหญ่ครับนี่แหละครับคือแมงขนุนใหญ่ ครับ โทรศัพท์ผมห้อยคออยู่ครับ คุณนะครับจนศีรษะนิ้วก้อยครับ ใหญ่ครับ เอามาขั่วตำป่นครับหรือไปแกง แกงเซโนไม้ก็ได้ครับ หาเบิ่งอีกครับ นี่ครับหาเบิ่งตามนี่แหละครับ นี่ครับเห็นบ่ครับอันนี้จอจอเนี่ยครับใกล้ๆนี่ครับเห็นบ่ครับ เห็นบ่ เนี่ยเนี่ยอยู่ปลายไม้ผมนี่นี่ เห็นบ่ครับ นี่ครับเห็นบ่ครับใบปีกเหลื่อมๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ ไปที่จับตามต้นไม้นะครับนี่ครับปีกเหลื่อมๆนี่ครับเห็นบ่ครับ เอากระซอยลงมาครับ ปึ๊บ ใช่ละ ตกทีครับ ครับตัวบักใหญ่ครับมีแต่ตัวซ้ำนี่แหละครับ ความใหญ่ความอ้วนครับมีตัวซ้ำนี่แหละครับตัวนี้ใหญ่อย่างที่แหละครับ ครับ ไปคั่วครับ คั่วตำป่น หรือว่า แกงก็ได้ครับ แกงใส่หน่อไม้แกงใส่เห็ดครับ แต่ส่วนมากเอาไปคั่วครับคั่วตำเป็นน้ำพริกครับ เป็นน้ำพริกเป็นแจ่ว มันจะจับตามต้นต้นไม้นี่นะครับต้นสูงๆจับ สิหาหากินได้เฉพาะยามกลางคืนครับ ยามกลางเว้นนี่เพิ่น ลงหูครับขวัด ขวัดเป็นหลุมลงหู นี่ครับ ตัวนึง มันก็อยาก จับเน่นอยู่ได้ครับ แนมบ่ทันกับตกพื้นกับบ่เห็นนะครับ ตัวนึงครับ ตัวนึงครับ โอ้ โอ้ตกปุ๊บ นี่ครับ ความใหญ่มันก็พอๆกันเลยครับความใหญ่ครับนะครับ ความใหญ่ ความอ้วนครับพอๆกันครับ แต่ส่วนมากคนเขาบ่ค่อยก้านครับบ่ค่อยส่องยามกลางคืน เพราะว่าย่านงูเงี้ยวเขียวกับปอม ส่วนมากเขาสิไปขุด ขุดเอายามกลางเว้นครับ ขุดตามหู แต่ว่ายามกลางเว้นผมบ่ค่อยว่างครับ เห็ดน้ำยางเห็ดน้ำงัวเนี่ยครับ บ่ค่อยว่างครับ มื้อนี้ก็ ว่าสิไปการกบการเขียดส่องกบกองเขียดบ่ได้ไปครับ ก็เลยมาเลาะเบิ่งอัน แมงขนุนใหญ่ครับ เพื่อที่ได้ ตำแจ่วเพื่อที่ได้ป่นนะครับ ครับ ตัวนี้มันจับต่ำครับ ครับ ตัวนี้มันจับต่ำครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราสามารถเอื้อมได้ครับเอื้อมจับได้ ครับ ครับ <coughs> จับต่ำเราก็สามารถ เอื้อมได้ครับอันนี้ต้นมันต่ำเพิ่นจับต่ำครับ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆครับ อ๋อ การหากินกลางค่ำกลางคืนครับ การแมงขนุนใหญ่ครับแมงขี้นูน ตัวใหญ่ตัวบิ๊กๆ มีอีกบ่ล่ะตามต้นไม้ ครับ กะสีประมาณนี้แหละครับ การหาครับ การหาการหากิน กลางค่ำกลางคืนครับสิประมาณนี้ การหาแมงขนุนใหญ่ครับ อุปกรณ์ก็มีไม้สาวยาวครับ ไม้สาวยาวไฟหม้อแบตครับ แล้วก็ ขวดครับ ส่วนมากใส่ขวดครับขวดพลาสติกขวด เป๊ปซี่ขวดโค้กเท่านี้แหละครับ มันจัง บินยากครับบินขึ้นยาก นี่ครับ มันจังบินขึ้นยากครับนี่ครับ นี่ก็พอแจวแล้วครับนี่ นะครับ นี่ก็พอแจวแล้วหลายเติบแล้วครับ หาต่อครับ นี่ครับ มันยังอยู่สูงอยู่เลยครับ ยังอยู่สูงเติบครับ ไม่สาวผมบ่ถึงครับเดี๋ยวผมจะสั่นเอาครับ ไม่สาวผมบ่ถึงครับ สั่นเอาจะเห็นหรือบ่เห็นครับจะเห็นมันตกหรือบ่เห็นครับ อืม จากอยู่เฉยได้ยินแต่เสียงบิน นะครับ ได้ยินแต่เสียงบินครับ จะอยู่เฉยเนี่ย ตัวนี้ไงครับ ไม่สาวบ่ถึงครับ มันอยู่สูง สั่นเอาครับ ได้ยินแต่เสียงบินพลือพลือพลือ อยู่ใช่เนี่ย เออ โอ้ต่ำปาก ครับ มันก็สิบินลงมาหาไฟเฮานี่แหละครับไฟอยู่ในหัวนี่ครับ เมื่อกี้นี่ก็บินลงมาต่ำปาก ครับมันก็สิตกบ่ไกลครับมันสิบินลงมาหาไฟในหัวเฮานี่ครับ ไฟหม้อแบตในหัวเฮานี่ครับนี่ครับ แต่เฮาสิเหลียวเห็นอยู่บ่แค่นั้นแหละครับแนมทันมันอยู่บ่แค่นั้นแหละครับ มีการหาครับ อันนี้แมงขี้นูนน้อยครับ นะครับที่เป็นคนละสีครับ อันนี้แมงขี้นูนดำครับแมงขี้นูนดำขี้นูนน้อยครับนี่ครับ ตัวมันก็สีน้อยลงมาครับแต่ว่ามีแต่ไข่ครับในท้องครับอ้วน แต่ว่าขนาดไซส์เขาสีน้อย น้อยกว่าแมงขนุนแดงครับกินได้คือกันครับ เขย่าไปเขย่ามาก็เริ่มห้อนครับ <coughs> หาไปหามาก็เริ่มห้อนแล้วครับ ห้อนเอาฝนที่ตกครับ อืมอืม ใช่ละ ยังขนุนน้อยได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงแมงขนุนน้อยครับปื้อปื้อปื้ออยู่ เออ มันใหญ่มาแล้วครับนี่ครับนี่ครับบินอยู่นี่ครับ บินอยู่นี่บินอยู่นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย จับจับ จับ ชุบนี่ ได้แล้วครับ ไม่สาวบ่ถึงครับ จำเป็นต้องสั่นเอาครับสั่นก็ต้องตา ตาก็ต้องไวครับ หูสัมผัส หูประสาทสัมผัสครับต้องได้ยิน ชัดเจน บ่สั่นบ่ได้กินครับ บ่หล่นครับบ่มี นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งจับนี่ นี่ครับ ข้างอีกครับหมดยอมลง ฮึบ มาแล้วมาแล้วนี่ครับบินอยู่นี่ บินอยู่นี่บินอยู่นี่บินอยู่นี่ อ๋อ ไปใช่แล้ว ฮะตกแล้ว เพื่อจะได้กินนะครับเนาะทรมานอยู่ได้ครับ บินลงมาแล้วครับเอา เอาเอาเอา เอา อืม นะครับชอบ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับการหาแมงขนุนใหญ่ครับนี่ครับ นี่ครับ พอเจียวพอป่นแล้วครับนี่ครับ นะวันนี้หน่อยบ้านสวนฟาร์มพามา หาแมงขนุนใหญ่ครับ ชอบคลิปนี้การหากินกลางค่ำกลางคืน ของหน่อยบ้านสวนฟาร์มกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตาม เผื่อมีคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่งเดี๋ยวคลิปหน้าหน่อยบ้านสวนฟาร์มสิ พาหาหยังพาไปเอาหยัง เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ทุกคนนอนหลับฝันดีครับ นอนได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนครับ โชคหมานร่ำรวยสุขสุขคนครับ ขอบคุณครับที่ติดตามและรับชมคลิปของหน่อยบ้านสวนฟาร์ม หลับฝันดีครับผมสวัสดีครับ